โอเคครับก็กลับมาต่อเนื่องกันใน part ที่สองเลยนะครับวันนี้แล้วก็เราว่าจะไปหาผ้ากัน สักเกาะหนึ่งนะ เราก็ต้องเตรียมอันนี้ไปด้วย เพื่อเก็บของ พวกนี้มันน่าจะเยอะเกินไปปะเนี่ย ทิ้ง ทิ้งทิ้งทิ้งอันนี้อ่าโอเค แล้วก็เราก็จะพายเรือไป โอ้โหรู้สึก พายุจะเข้าอ่ะ งั้นเราคงต้องเลื่อนก่อน โอเค ตกลงตามนั้นนะครับทุกคน เพราะว่าน้ำมันขึ้น <gasps> น้ำขึ้นเก็บเรือก่อนเดี๋ยวแม่งเรือหาย เรือหายนี่ชิบหายแน่นอน มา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  มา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  โอเคเราจะสร้างบ้านกัน ในยามที่ฝนโปรยปราย ฝนตกหนักจริง อ่า foundation ต้องการไม้สี่ โอเคได้มาแล้ว เราจะขุดต้นนี้ต่อนะ โอเค แล้วก็ หั่น เฉาะไป เอ๊ย่อยเป็นไม้เล็กๆเราก็จะทำบ้านข้างหลังนี้น่าจะดี อู้ต้นปาล์มเกิดเก็บ อ่าอี เราต้องการอะไรอ่ะ เอาทำไมครับไม่ได้อ่ะ อ่า hammer is อ๋อ เข้าใจแจ่มแจ้งแล้วเราต้องมี is the con ยังไงล่ะโอ้โหหินสองแล้วก็เชือกหนึ่งเราได้เชือกมาแล้วเราต้องการหินวิ่งหาหิน หนึ่งเก็บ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 เฮ้ยยังไงผ้าเออเราไม่ต้องย้ายเกาะแล้ว โอเคคราวนี้เราก็ไม่ต้องย้ายเกาะไปไหนละ <laughs> ดีจัดจัด ช่วงฝนฟ้าคะนอง ครับโจ๊กเราก็ต้องมาคราฟที่เก็บน้ำไว้รออ่ะแล้วนี่คราฟไงวะ coconut flake อ่านถูกไหมวะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งทิ้ง วิ่ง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  อ่า คราฟยังไงวะ coconut อ่า flake นี่ไง ได้เชือกแล้วก็อันนี้อ๋อ แล้วก็เก็บมาแล้วก็คราฟสิ่งที่เรียกว่า อ้าวขาดเชือก โอ้ยตาย แล้วก็ขาดใบปาล์มด้วย กินน้ำแป๊บ นี่ไงหนึ่ง หาก่อนโอเคสอง โอ้โหเก็บทีละอันเลยอ่ะ โอ้ มันเกิดอาเพศอะไรกันขึ้น ผมทำอะไรผิด ทำไมพระเจ้าไม่ช่วยผมทำไมผมต้องเอาชีวิตรอดในตัวคนเดียว เอ๊ะ ไหนอะเราต้อง นี่ โอ้โหมีตกอันหนึ่งโชคดี บ้านเราอยู่ตรงไหนโอเคเจอแล้ว คราฟกันเลย Water Steel อ่าเรายังไม่ได้คราฟอ่ะ อ๋อมันต้องการใบปาล์มไม่ใช่ใบนั้นอ่าโอเค ได้เชือกมาแล้วก็ใบปาล์มหนึ่งแผ่น นี่เป็นแผ่นเหรอนี่มันกระดาษปะเนี่ย เราก็จะอ่าคราฟ นี่เราได้มาแล้วหนึ่งหน่วย แล้วก็ใช้อันนี้เติมเข้าไปผมดูตอนล่าสุดของ พี่เจมส์ skizz tv มาละ เราจะเอาเก็บไว้ในนี้ เพื่อมันจะมีน้ำ <laughs> ก็โอเคครับผมชอบดูพี่ skizz tv มากเลยนะครับ เหมือนเหมือนตอแหลไม่รู้โอเค ผมชอบจริงนะ เขาเล่นสนุกดีผมเลยมาโหลดเกมนี้เล่นบ้าง เราจะได้ไม่ต้องแบบ cast อาร์ วี อย่างเดียวไง กินยังเนี่ย เรายังไม่ได้กินนี่หว่า โอเค แต่ไง part นี้เราก็จะไปสักเกาะหนึ่งนะครับทุกคน เพราะว่าเราได้วางแผนเอาไว้ตั้งแต่ part ที่แล้วล่ะ เราก็จะไป สักที่หนึ่ง เก็บมาก่อน อ่า โอเค แล้วเราก็จะไป สักเกาะหนึ่ง เข็มทิศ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 เดี๋ยวเราลืมเข็มทิศอ่า โอเคเข็มทิศมา เข็มทิศเราอยู่ทิศ เอ่อ ตกใต้ ถ้าหันไปทางนี้มันอยู่ตกใต้ ทางนู้นข้างหน้าคือ เหนือออก อันนี้ก็คือเหนือ เกือบเหนือนิดนึง ก็ไม่เหนือขนาดนั้นก็ อยู่กึ่งกลางระหว่าง ตกเหนือ กับเหนือโอเค ร้อย ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบ ตรงนี้จะเป็นสามร้อยสี่สิบโอเค เราจะไปฝั่งโน้นกัน ตามมาทุกคนตามมา อี อี ลอยไปเลย อ้าว อยู่ฝั่งไหนแล้วเนี่ยร้อยหกสิบ โอเค ฝั่งนี้ มึนแล้วเนี่ย เล่นเยอะเกิน จะมืดด้วยปะเนี่ย ข้างล่างอาจจะมีสิ่งชั่วร้ายอย่างเช่นปะการังมีพิษ หรือปลาดาวมีพิษก็เป็นได้ เราต้องระวังไว้ครับท่านผู้ชม ขึ้นยังไงวะ ไม่รู้ขึ้นยังไงนะเมื่อกี้แต่ว่า อ่าร้อยหกสิบ ดูดูทุกรอบอ่ะ อืมโอเค ไปทางนี้ เราจะไปทางนี้กัน ไปเลย ว่ายไป ว่ายไป ว่ายที่ไหนเราพายไป โอเค เราจะไปเกาะนี้กันแล้ว เออ จะถึงเร็ว ถ้ามองจากเกาะเราคือเหมือนไม่ได้ไกลนะ แต่ว่า โอ้โห ว่ายจริงนี่คือแบบ ไกลชิบหาย เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว พายไปพายไป อย่าอู้ อย่าอู้ โอ้โห เมื่อยนิ้วเลยอะ โอเค อีกนิดเดียว ข้างล่างมีปะการังมีพิษ แน่ๆ ผมสัมผัสได้ บนพายถอยหลังได้ปะ พายไม่ได้ โอเค เก็บ เก็บพายไม่ได้ขึ้นเรือ โอเค แล้วก็ลากมา โอเค สวยงาม เกาะนี้เหมือนไม่มีอะไรเลยนะ เตรียมไว้เพื่อความปลอดภัย ปู เสียบ <laughs> เสียบ โอเค เราจะมาเก็บอะไรวะ อุ้ย อุ้ยหมู อุ้ย อุ้ยหมู วิ่ง วิ่งลงน้ำ วิ่งลงน้ำ วิ่งลงทะเล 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 โอ้เชียดยาขึ้นมา <gasps> แม่งเกือบตาย เกือบตายวะโอ้เกือบ <coughs> เสียงไปแล้ว ตกใจ เข้ามา ไอ้หนุ่ม เข้ามา อุ้ย มันถึง เราไม่มีอะไรเลยด้วยนะนี่ เราจะ โอ้โห หมูมันอันตรายจังวะ แล้วก็มืดแล้วด้วย เราไม่มีไฟเลยอะ เราไม่มีตะกงตะเกียงเลย ต้องไงดี ทำยังไงดี เราจะกลับบ้านยังไงดี เราจะมาเกาะนี้เสียเปล่าไม่ได้นะ เฮ้ย ไม่ได้เอากล่องมาเหรอ ตายแล้ว ไม่ได้เอากล่องมา ไม่ได้เอากล่องมา ว่าไงดีวะ แล้วก็ไปทางนี้แหละ โอเค มันก็ไม่ได้มืดขนาดนั้นนะ อือแต่มันมืดมากเลย แล้วก็มาเก็บ กันต่อเลย มีอะไรน่าเก็บบ้าง อันนี้คืออะไรเอ่ย อุ้ย
That doesn't look good.
โดนอะไรอ่ะ โอ้โห โดนปลาดาว กรรม จะตายแล้วผมจะตายแล้วทุกคน ผื่นขึ้น โพชั่น เราจะตายอ่ะ เราจะตาย เลือดเรากำลังลดลงเรื่อยๆแน่เลยอ่ะ ไม่ ลงทะเล ลงทะเล อย่าคว่ำ อย่าคว่ำ นั่นแหละ ลงไป โอ้โห มันมืดด้วย มองไม่เห็นปลาดาวอ่ะ โอ้ ตายแล้ว ขึ้นมา เข็มทิศ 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 อ่า สามร้อยสี่สิบ เกาะฝั่งนู้น โอเค ไป กลับบ้าน <gasps> ทำไงดี ผมกำลังจะตาย ทำไงดี ผมอาจจะตายกลางทะเล แล้วก็กลายเป็นเหยื่อฉลาม ไม่เอานะชีวิตผมจะมาจบอย่างนี้ไม่ได้ ว่าพายต่อไป อย่าบ่นเยอะ เราต้องมีชีวิตรอดต่อไป เพื่อทำ part สามให้ทุกคนได้ดู เพราะแต่ละซีรีส์ที่ทำนี่คือแบบไม่เกิน part หนึ่งสักอัน Minecraft ก็ไม่เกินภาคหนึ่ง Forza ก็ไม่เกินภาคหนึ่ง เฮ้ยปลาวาฬปะเนี่ย ใช่ปะ ใช่ไหมทุกคนฝั่งโน้นอะ เฮ้ยปลาวาฬ เราจะกลายเป็นเรือล่าปลาวาฬ แทงอะ โอ้โหค้างคาวเพียบเลย โอเคถึงแล้วทุกคน หวังว่าจะไม่มี สิ่งที่เป็นพิษต่อเราอีก เราต้องไปนอนก่อน เราต้อง โอ้ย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  อี โยนมา เราเช้าก่อนค่อยว่ากันว่าเราจะรอดไหม Save and sleep โอ้ย โอ้ กี่โมงแล้วเนี่ย มีมีเวลาบอกไหมตีสี่ เราหิวน้ำ เราจะกินน้ำ เดี๋ยวเราขอก่อไฟก่อนละกัน โอ้ค้างคาวโคโรนาไวรัส จุดไฟก่อนเพื่อความอบอุ่น อี โอเค เรามีปู สองตัว โอเค แกะหนังมัน เอาเนื้อปูที่ไม่ใช่เนื้อปู อ้าว เยี่ยมมาก ย่างไว้ หนึ่งชิ้น กินน้ำครับ ได้น้ำมาแล้วทุกคน โอ้ ชิ้นละหลอดเลยอะ แต่ยังไงมันก็ ถึงเวลาสมควรแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมาได้เพียงเท่านี้นะครับวันนี้เราก็ไปเกาะสัก สักอันหนึ่งมานะครับแล้วก็ ไปเหยียบ ปะการัง อ่าไม่ใช่ดีกว่าหอยเฮ้ยไม่ใช่ปลาดาวเออกว่าจะถูก แล้วก็เจอปลาดาวแล้วก็เหยียบตอนนี้ผมก็ติดพิษเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นการประเดิม part สองที่ดี <laughs> แล้วก็คาบอันนี้เสร็จแล้วได้น้ำกิน โอเคแล้วคงจะไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้ เดี๋ยวผมจะไปหาวิธีการแก้พิษมาก่อน เราจะได้มีชีวิตที่ดีมากขึ้น โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจคนทำคลิป นะครับผมมาแล้วจะได้มี part สามต่อไปโอเคครับผมแล้วเจอกัน part หน้าสวัสดีครับ